ได้เวลานำคนฟังเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ Indy Society วันนี้มีข่าวท้องถิ่นหลายข่าวที่น่าสนใจรวมถึงคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวมาฟังข้อมูลในเช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
ฟังดีๆ ฟังทางนี้ <laughs> ฟังทางนี้ในฐานะที่เป็นลูกรถไฟ เออ พ่อทำงานรถไฟ น้องสาวทำงานรถไฟ น้องชายทำงานรถไฟ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดิฉันภูมิใจนำเสนอ เมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญชวนคนฟังของเราที่ชอบการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะชอบการเดินทางแบบไหน รสชาติไหน เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมฝาด หอมเย็นหรือกลมกล่อม นี่มันใช่เหรอเนี่ย มันใช่ข่าวนี้เหรอสบาวดีใช่ค่ะนะคะ นั่นคือกิจกรรมของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับททท Thailand Gastronomy Network เป็นเครือข่ายวัฒนธรรมอาหารประเทศไทย และพันธมิตรชวนคุณนั่งรถไฟไปเที่ยวใต้ เออฮะ ใครอยู่ที่จังหวัดไหน อยู่บางกอก อยู่จังหวัดไหนล่ะที่ฟังอยู่ได้นะคะ ศรีสะเกษ <laughs> เออ อะไรประมาณนี้อยู่ไกลๆนะคะ สามารถจะนั่งรถไฟไปเที่ยวใต้กับ เก้า เส้นทาง เก้า รสชาติ เลือกเส้นทางได้ มีเส้นทางชุมพร ระนอง พัทลุง หรืออยากมาหาดใหญ่ มาทานบากุเตอร่อยๆที่หาดใหญ่ มาอยากมาวิ่งกับสุภาวดีในวันเสาร์นะคะ ก็มาหาดใหญ่ชวนเพื่อนชวนแฟนชวนครอบครัวออกไปค้นหารสชาติการเดินทางใหม่ๆด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังข้อมูลอยู่อยู่ที่จังหวัดอื่นแล้วอยากจะร่วมเดินทางไปทริปพิเศษทริปนี้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ติดตามกิจกรรมและเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมลุ้นลุ้นรับรางวัลต่างๆได้ที่หน้าเพจของการรถไฟแห่งประเทศไทยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะคุณฟังคะข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลากับงานนี้ค่ะ Star Party X Music and Night at the Museum เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน เสียงเพลงแสงดาวณสงขลานะคะ National Museum วันที่ หนึ่ง ถึง สอง สิงหาคมนี้ โดยมีกิจกรรมดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์ ดวงจันทร์ดาวอังคาร ดี ไอ วาย กล่องดวงดาว ร้อยเรียงกลุ่มดาว ภาพวาดดาราศาสตร์ เช็คอินกับบอลลูนดวงจันทร์ ดาวพฤหัสบดีขนาดใหญ่ ฟังเพลงชิลอิ่มอร่อยจากขบวนฟู้ดทรัคพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านแรกที่ลงทะเบียนหน้างาน รับคูปองส่วนลดอิ่มอร่อยกับขบวนฟู้ดทรัคพิเศษต่อที่สอง วันที่ สอง สิงหาคมมีศิลปินกันชาลี มาร่วมแจมด้วยงานนี้เข้าร่วมกิจกรรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากบอกว่าบรรยากาศที่นั่นสุดแสนจะโรแมนติกมากใครมีคู่รักใครมีคู่หวาน พากันไปดูดาวในช่วงยามค่ำคืนได้ไปมาแล้วโรแมนติกที่สุดงานนี้ขอบอกนะคะ เราจะปิดท้าย Indy Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เชิญชวนชาวหาดใหญ่สงขลา ร่วมบริจาคอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้า ยารักษาโรคและเครื่องใช้จำเป็น เพื่อผู้ประสบภัยทหารตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่เสียสละเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะคะ โดยเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สามารถไปร่วมบริจาคได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราหยิบมานำเสนอ ให้คนฟังอินดี้ได้ฟังในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลานะคะ ที่อยู่เอื้อเฟื้อเวลาในช่วงนี้กับเราค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Listen live on indy dot onair dot one.
Indy F M, the radio professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่